สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะ ผมก็จะมีแผน Quick Counter นะที่มาด้วยระบบ ห้า สาม สอง นะ หลัง ห้า แน่นๆนะ แต่รับรองฮะโต้กลับแต่ละทีนะ แทบจะร้องไห้เลยนะ โอเคฮะไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
ที่จะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team setting ที่เราจะใช้ก็จะเป็นของ เอ ซี มิลานนะ นี่ฮะก็มาที่ยุโรปแล้วก็มาที่เอ่อลีกอิตาลีนะ แล้วก็มาที่ เอ ซี มิลานได้เลย หลังจากนั้นฮะ มาเรียกแผน default formation นะ นี่ก็มาที่ค่าเริ่มต้นหรือว่าแผน default formation นั่นแหละ มันก็จะออกมาเป็น ห้า สาม สอง แบบนี้เลยจะไม่มีกลางรับนะ จะมี ซี เอ็ม ทั้ง สาม ตัวเลยทีเดียว แต่ว่าโค้ชที่ผมจะใช้ก็จะเป็นโค้ชสไตล์ Quick Counter นะ ในที่นี้ผมใช้โค้ชเป็นโจเซ่มูรินโญ่แต่ไม่รู้ว่าหมดเขตหรือยังนะเออแต่พอผมก็ซื้อมาแล้วนะเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะโค้ชโจเซ่มูรินโญ่โอเคฮะมาจัดตัวกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะ ผู้รักษาประตูผมก็จะใช้เป็นสไตล์ Attacking Goalkeeper ในที่นี้ผมใช้เป็นของฟรีนะ ผมก็จะใช้เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนี่จอร์แดนพิกฟอร์ดล่างนี้ฮะก็จะมีสกิลพิเศษด้วยไอ้แหมลิ้นพันนะก็จะมีสกิลพิเศษด้วยนั่นคือ Directing Goalkeeper นะ ก็จะสั่งกองหลังให้มันแน่นขึ้นหน่อยนะเออแต่ไม่รู้ว่าจะมีผลในภาคนี้หรือเปล่านะ นี่ฮะจอร์แดนพิกฟอร์ดในส่วนสามเซนเตอร์ฮะผมก็จะใช้เป็นสไตล์ Build Up ทั้ง สาม ตัวนะ นี่ฮะทางตัวแรกผมก็ใช้เป็นบัตโทนี่แล้วก็ตัวกลางผมจะใช้เป็นบาเลเอบาเลซี่นะ บาเลซี่แหมอ่านชื่อยากเดี๋ยวลิ้นพันหน่อยนะแล้วก็ตัวที่สามฮะเบนจามินปาวา นี่ ทั้งสามคนนี้ก็จะเป็นสไตล์บิวอัพนะ เออคำถามทำไมต้องใช้เป็นสไตล์บิวอัพคำตอบง่ายเลยฮะสไตล์บิวอัพนะก็จะเป็นเอ่อนักเตะที่ดักทางบอลได้ดีกว่าสไตล์เอ่อเอ่อ The Destroyer นะ The The Destroyer เนี่ยจะเป็นสไตล์พวกเข้าชาร์จเข้าไป tackle ใช่ไหม แต่ว่าสไตล์บิวอัพนะในเอ่อใน Quick Counter เนี้ยมันจะเป็นสไตล์พวกดักบอลดักบอลวิ่งเข้าไปดักบอลสมมติว่าบอลจะส่งให้กองหน้าเนี่ยมันวิ่งเข้าไปดักแล้วนะมันทำให้เราเล่นง่ายได้มากขึ้น ส่วนแบ็คทั้งสองข้างแบ็คทั้งสองข้างผมก็จะใช้เป็น attacking fullback นะ หรือว่า fullback ตัวรุก ผมจะใช้เป็นฟรานกราเซีย แล้วก็อเล็กซานเดอร์อาร์โนทั้งสองคนเลย ทั้งสองคนนี้ก็จะเป็นการ์ดเขียวนะ แล้วก็ ซี เอ็ม ตรงกลางตรงนี้นะ เห็นไหม ในตรงนี้ผมจะใช้เป็นโอเชียเชเตอร์ นะ Orchestrator ผมก็ใช้เป็นเอ่อ ลูก้าโมดริชแล้วกันนี่ ลูก้าโมดริชร่างนี้ก็ เป็นร่างการ์ดเขียวนะ นี่ฮะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ผู้ประสานเกมรุกนะ นี่โอสลับเอ่อลูก้าโมดริชร่างนี้ก็จะเป็นร่างไลอันเรียลมาดริดนะ ปัจจุบันก็อยู่ที่เอซีมิลานแล้วนะ สำหรับลูก้าโมดริช นี่โอเคฮะ ลูก้าโมดริชก็จะเป็นผู้ประสานเกมรุกหรือว่า Orchestrator นะ stat ก็ประมาณนี้เลยก็ถือว่าอืมโคตรดีเลยนะ ผมเอาไว้จ่ายบอลนะตัวนี้นะ แล้วก็ ซี เอ็ม ทั้งสองตัวนี้นะก็จะเป็นสไตล์ Box to Box Box to Box ที่นี้ผมก็จะใช้เป็นนิโคบาเลล่านะ ลูกรักเลยทีเดียวนะ แล้วก็ เออเลกาวันแบดนะ นี่ฮะ นิโคบาเลล่านะ ถ้าไม่มีนิโคบาเลล่าก็ขอให้มี stat ใกล้เคียงประมาณนี้นะ ให้ได้ทั้งรับแล้วก็รุกนะ นี่อันนี้คือเกมรุกนะ ในส่วนเกมรับก็ ยังพอถูๆได้ถ่ายได้อยู่ ส่วนเลกาวันแบกก็จะเป็นสไตล์เหมือนกันกับนิโค บาเลล่าคือจะเป็นสไตล์ได้ทั้งรับแล้วก็รุกนะ แต่ว่าตัวนี้จะยิงไกลดีหน่อยนะยิงยิงไกลดีหน่อยนะสำหรับคนนี้นะ นั่นคือเลกาวันแบก นี่ทั้งสองตัวก็จะเป็น box to box ตามนี้เลย แล้วต่อมาฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดฮะในตรงนี้คือตัววิ่งนะตำแหน่ง เอส เอส ตรงนี้ผมจะไม่เปลี่ยนเป็น ซี เอฟ นะ ผมจะใช้เป็น Off Style มายืนแทนนะ แนะนำให้เป็น Off Style นะ แล้วต้องเป็น Off Style ที่มี speed ในที่นี้ผมจะใช้เป็นเอ่อสุพนัทเหมือนตาของฟรีนะ ตัวนี้ก็ใช้บอลแรกก่อน เดี๋ยวขอหาก่อน สุพนัทเหมือนตาอยู่ไหนนะ ไม่ได้ใช้นานมันก็ลืมแล้วนะ เออ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ โอเค อยู่ไหนฮะ สุมนัสเหมือนตา โอเค เห็นแล้วฮะนี่ฮะ สุมนัสเหมือนตาก็เป็น เออปีกขวานะสลับสุมนัสเหมือนตา นี่ อ่ะ ดูยังไงเป็น off style จะพามาดู ปีกมากมายผลงาน ทีนี้ทีนี้เราก็มาหากันว่า ไอ้ปีกมากมายผลงานจะแสดงผลในตำแหน่งไหน คือจะแสดงผลในเฉพาะปีกทั้งสองข้างเท่านั้น ดังนั้นนะถ้าเราจับมายืนเล่น เอส เอส ตรงนี้ก็แสดงว่าเป็น off style เรียบร้อยแล้วนะก็จะวิ่งตามหน้าที่มันก็จะวิ่งเฉพาะเป็นเส้นตรงขึ้นไป ซึ่งเหมาะสำหรับการโต้กลับนะ นี่ฮะ speed ก็หืมโหใช้ได้นะสำหรับสุมนัสเหมือนตา นี่ แล้วก็ในตำแหน่งของ ซี เอฟ ตรงนี้จะไม่ใช่ Goal Poacher นะ อ่าในตำแหน่งนี้ในตำแหน่งนี้ผมจะใช้เป็น เอ่อ Fox Fox in the box นะ หรือว่าหมาป่าในขอบเขตโทษ ผมใช้เป็นมัสเตโอนะ ถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะมาเตโอนะ เออ ถ้าอ่านผิดก็บอกกันด้วย ผมก็ใช้คนนี้ฮะ ของฟรีเหมือนกันนะ คนนี้ทำกิจกรรมเอาฮะ นี่ฮะ ก็สไตล์จิ้งจอกในขอบเขตโทษ หรือว่า Fox in the box นี่ สไตล์ Fox in the Box เนี่ยจะเก่งในขอบเขตโทษนะ แต่ว่าผมเอาไว้ทำชิ่งหนึ่งสองนะ ที่จริงตัววิ่งจะเป็นสุนัขเหมือนตานะ จะเป็นตัววิ่งนะ เออ โอเคฮะ ในส่วนของกระดักล้ำหน้าเปิดนะ ถ้าไม่เปิดก็เจ๊งนะ แล้วก็ในเรื่องเตะมุมก็แล้วแต่เลยนะ จะจัดค่าไงจะเอาเซนเตอร์ขึ้นไปหม่งก็ได้ หรือไม่เอาขึ้นไปหม่งก็ได้ก็แล้วแต่ความถนัดเลย แล้วก็ tactic coach ฮะ tactic coach ผมจะ defend สองตัวนั่นคือ defend เซนเตอร์ตัวกลางนะ นั่นก็คือบาเลซี่ นี่ฮะ หรือว่าฟาโกบาเลซี่นะ ผมก็จะ defend ไว้เพื่อไม่ให้มันยังไง ขึ้นมาสูงจนเกินไปนะ สลับฟาโกบาเลซี่ นี่ผมก็จะ defend ไว้แบบนี้เลย นี่ และอีกหนึ่งตัวฮะที่ผมจะ defend ไว้นั่นคือโอเชเชตเตอร์ฮะนั่นคือลูก้าโมดิตนะที่อยู่ตรงกลาง นี่ ต้องทำความเข้าใจกับสไตล์โอเชเชตเตอร์ด้วยนะ ถ้าเราไม่ defend ไว้นะ มันจะขึ้นไปเติมเกมสูงจนเกินไปนะ ดังนั้นมันจึงไม่เหมาะสักเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวนะ ผมอยากจะให้มันอยู่เฉพาะเออตรงนี้นะ ให้ defend ไว้คอยทำชิ่งหนึ่งสองยกข้ามหัวอะไรตรงนี้นะ เออในส่วนเกมรุกก็จะให้ box to box นั้นทำงานไป อ่า มันก็ประมาณนี้นะแท็กติกนะ ก็เอาละนะ หลังจากที่เราจัดทีมแล้วก็แท็กติกเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นหน้างานนั้น เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกมฝั่งเขาได้เคลียร์ก่อนรูทฟัตเตอร์ลอย เอริกคันโตนาเล่นสั้นกับรูทฟัตเตอร์ลอยฮะ ชูดมุนิแฮมเอริกคันโตนายกมาลูกนี้ให้รูทฟัตเตอร์ลอยไม่ได้ฮะ เจอบาเลซี่หม่งขึ้นหลังให้จอร์แดนพิกฟอร์ด ในส่วนของเกมรุกฮะก็จะเน้นทำชิ่งหนึ่งสองตรงกลางนะถ้าถ้าสมมติว่าตรงกลางเจาะไม่ได้ก็จะออกริมเส้นตบ cut back นะ จะไม่เปิดหม่งนะสไตล์นี้นะอ่ะอย่างผมให้ดูฮะนิโคบาริล่าออกข้างมาให้ฟรันกาเซียก็ตบ cut back ให้ นี่เลยมาติโอฮะเรียบร้อย นี่คือความเก่งของกองหน้าสไตล์ Fox in the Box นะ ในขอบเขตโทษ สิบแปด หลาเนี่ยคือเก่งมากๆนะ ถ้าเราตบ cut back หรือว่าเปิดโหม่งเนี่ย ส่วนมากจะเก็บกินได้หมดเลยนะ แต่ว่าถ้าแนะนำดีก็คือว่าให้เปิด cut back แบบนี้นะ เออ ง่ายๆเลย จอร์แดนพิกฟอร์ดออกข้างมาให้ฟรันกราเซีย นิโคบาเรล่าสมน้ำเหมือนตาฮะเลกับวันแบกเล่นสั้นกับสมน้ำเหมือนตาออกข้างมานิโคบาเรล่า ดึงจังหวะหนึ่งที เลกับวันแบก อืม ถูกตันฮะ และเป็นเกมโต้กลับอิริคันโตนายกมาลูกนี้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยจะโดนเอาลูกฟัตเตอร์ลอย แทงลูกนี้ให้คริยันเปเป้วิ่งก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้ โอ้โห โดนตีเสมอจนได้นะ วิ่งตามไม่ทันฮะ บัตโทนี่ ในส่วนเกมรับผมก็จะเล่นสไตล์ match up นะ หรือไม่ก็เล่นสไตล์ที่ตัวเองถนัดแล้วกันนะ สุนัขเหมือนตา อืมเจอตัดได้ฮะ ยัดเข้ากลางมา จูดมือแฮม อืมเขากำลังหาช่องนะ โอ้โห เคียวเคียวเอาเรื่องอยู่นะ ไปไม่ได้ก็ทำที่หนึ่งสองปึ๊บปึ๊บปึ๊บตักเท้าสวยอืมยังติดเซฟอยู่ ฟันกระเทียงเก็บได้ฮะ แทงมาลูกนี้โอ้ยติดโรดี้ ยังไงฮะโรดี้จ่ายมา พยายามดักบอลไว้คเลียนปาเป้เอาตัดได้สวยฮะบอลอยู่ที่สุนัขเหมือนตา มาเทโอเห็นเลกับมันแบกวิ่งแล้วเรียบร้อยสิครับแบบนี้ออกมาก็ยิงเลยฮะ ขึ้นนำแล้วฮะสองตูต่อหนึ่งจากเกรกาเวนแบก อันนี้ฮะข้อดีของที่เรามีกองกลางเป็น box to box เห็นไหมมันจะวิ่งเติมลูกแบบนี้นะเออ ในยามคับขันแล้วก็เล่นเกมรับได้ด้วย บอลอยู่ที่เอริกคาโตน่ายกมาลูกนี้ให้คริยันเปเป้ ดวลกับบาเลซี่ฮะ เตะทิ้งขึ้นมาก่อน มาเทโอ ฮาคิมี่ สุนัขเหมือนตา ออกข้างมานิโคบาเลล่ารอฮะรอฟันกราเซียเติมฟันกราเซียหายไปไหนฮะไม่เติมฮะ บอลอยู่ที่สุนัขเหมือนตา โยกคัดมาเกือบได้ และเป็นเกมโต้กลับแต่ไม่ได้ฮะโดนลูก้าโมดิตัดได้ บอลอยู่ที่ อืมเจอตัดได้ เอริคคาโตน่า พยายาม ตัดไว้ก่อนอืมหม่งขึ้นหลังมาฮะบาโทนี่ บอลอยู่ที่จอร์แดนพิกฟอร์ด แต่เปิดมา แหม่สุพนัทเหมือนตานี่สู้ไม่ได้แน่นอนนะลูกกลางอากาศนะตัวเล็กนะ เจโรดี้ตัดได้ฮะอืมตัดได้ขึ้นเหมือนกันครับบาโทนี่ลูก้าโมดิชจ่ายติดอีกลูกนี้อยากเข้ากลางมาสุพนัทเหมือนตา รอวิ่งฮะนิโค้งช้าไปหนึ่งจังหวะทดเวลาสองนาที ปึ๊บปึ๊บยกมาลูกนี้ ไม่ได้ฮะ เตะทิ้งขึ้นมา แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะ โอเคฮะมาดูครึ่งที่สองกันต่อ บอลอยู่ที่ลูก้าโมดิชนิโคเบล่าฮะบัตโทนี่จ่ายยัดลูกนี้ให้ฟรันกราเซีย สุพนัทเหมือนตาแทงมาลูกนี้ให้มาเตโอไม่ทะลุฮะ และเป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่จูดมิลลิงแฮมคลียาเดมปเป้แทงลูกนี้โอเคไม่หลุดนะจ่ายขึ้นหลังมาก่อน แต่ทิ้งขึ้นมา บอลอยู่ที่สุนัขเหมือนตา จ่ายลูกนี้ติดฮะโอ้โหฟาโยคานาวาโลยังดักเก็บกินอยู่ โอ้ควิชาครับส่งควิชาลงมาแล้ว บาวาดักได้สวยโอ้โหเจอดักคืนฮะจุ๊บนิ่งแฮมเอาดักคืนเหมือนกัน พยายามทำที่หนึ่งสอง แทงมาลูกนี้อื้อ speed ไม่มีไม่ให้มีให้ลิ้นพันแล้ว speed ไม่มีฮะเจอแท็กเข้าไปฮะมาเตโอ ออกข้างมา ลุยส์ลุยส์ยังไงฮะ อืม โอเค ดักได้สวย ลูก้าโมดิช พยายามจะทำชิ้นหนึ่งสองไม่ได้ฮะ เจอคานาวาโร่ดักคืนคเลียนเปเป้ทำชิ้นหนึ่งสองลูฟัตเตอร์ลอย บอลอยู่ที่ควิกชาควิกชาจะให้เข้าขวา อืมเกือบ อันตรายฮะ แสดงว่าเป็นร่างบิดคิลเลอร์นะ โอเค ดักได้สวยฮะ บัตโทนี่ โอ้แย่แล้วฮะ เจอเกมลุกฮะ ฮาคิมิตัดได้ เลกอนแบกเตะนะฮะ อาคามฮาคิมิแทงเข้ากลางมามาเตโอ สมรัตเหมือนตาหลอนจำบะฮะ นิโคเบล่า แทงลูกนี้มาไม่ทะลุฮะติดฮะ เอาดักคืนได้สวยนิโคออกข้างมาเลย ขอตบ cut back ลูกนี้หน่อยอืมไม่ได้ติดบล็อกอีก แล้วเป็นเกมตัวกลับฮะบอลอยู่ที่จุ๊บนึงครับ ออกข้างมาอืมตัดได้สวยแต่ก็เดินตัดคืนฮะ บอลอยู่ที่ควิกชาออกข้างมารุยสยังไงยังไง โอ้โหอย่าให้เข้าขวาเจอปั่นลูกนี้โชคดียังติดบล็อกอยู่ฮะยังติดบล็อกของบาเลซี่อยู่โชคดีให้ลูกนี้ บอลอยู่ที่ฟันกราเซีย จ่ายมาโอ้โหเติมเติมเกมลุกไม่ได้ครับบอลอยู่ที่คเลียนเปเป้ จูมิงแฮม แต่ได้สวยครับปาวา เลกับมันแบกได้สั้นกับมาเตโอสูงนั้นเหมือนตาแทงลูกนี้ไม่ผ่านคานาวาโลฮะ รูทฟัตเตอร์ลอยเล่นสั้นกับควิชา อย่าให้ควิชาได้บอลโอ้โหปั่นแน่นอนลูกนี้ชนคานซ้ำลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้ยโดจูบิงแฮมฮะตีเสมอฮะ สองประตูต่อสองเลยฮะแทบจะร้องไห้ฮะ พยายามจะปิดเท้าขวานะนะแต่ว่าปิดไม่อยู่ฮะ เจอปั่นลูกนี้โดนตีเสมอจนได้ฮะสองประตูต่อสอง ต้องเร่งคืนแล้วฮะ บอลอยู่ที่สุพนัทเหมือนตา แทงมาลูกนี้ให้นิโคบาเรล่าจ่ายมาไม่ได้ เอาเลกอนแบกสับลูกนี้ เอาซ้ำนิโคเรียบร้อยฮะ ซ้ำดาบสองให้นิโคบาเรล่าฮะ ทำประตูขึ้นนำมาสามประตูต่อสองฮะ อืมกลับคืนได้เร็วอยู่ฮะ บอลอยู่ที่เลกอนแบกเข็นช่องก็แทงเลยให้สุพนัทเหมือนตาวิ่งแบบนี้ก็เสร็จสิครับไม่ออกมาก็เรียบร้อยฮะสุพนัทเหมือนตาฮะ ยิงตีห่างไปเป็นสี่ประตูต่อสอง จากสุพนัทเหมือนตา นี่ ก็เรียบร้อยฮะ ถึงกับร้องฮะเจอไปลูกนี้ โอเคฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ บอลอยู่ที่ควิกชาฮะ โอ้โห ผิวผิวเอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห เอาเรื่องฮะ เลกวันแบกก็ไม่อยู่ โอ้ ผิว ป่านลูกนี้โชคดีไม่เข้านะ ถ้าเข้านี้ร้องเลยนะ โอเคฮะ ก็จบเกมไปฮะ ทีมเราก็ชนะไปได้นะ สี่ประตูต่อสอง โอเคฮะ ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผน Quick Counter โค้ชโจเซ่มูรินโญ่ที่มาด้วยระบบ ห้า สาม สอง นะ ก็จะเล่นหลังรับแน่นๆนะ แล้วก็โต้กับตรงกลางทำที่ หนึ่ง สอง ตบ cut back อะไรก็ว่ากันไปนะ ก็ทำอย่างที่เห็นเลยนะ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะ ถ้าอยากจะเล่นหรือว่าอยากจะขึ้นที่หนึ่งก็ลองไปใช้กันดูนะ ก็เอาแล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ